สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบ้านใดบ้านใครนะมีอ่างล้างจานที่เป็นสแตนเลส อ่างล้างจานอ่างอาบน้ำอ่างไปแล้วก็อ่างซิงค์หรือว่าอ่างล้างหน้าที่เป็นสแตนเลสหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันแตกมันบิ่นที่ ไม่ต้องการจะเปลี่ยน ไม่ต้องการที่จะถอดหรือจะกรไม่ไม่ไม่ต้องการที่จะรื้อแต่ ช่างเล็กมีทางออกที่ดีให้คนนั้นคือเราปะ ปะด้วยน้ำยาและกาวของช่างเล็กเอง ที่ พอมันแห้งแล้วแข็งเหมือนเหล็กครับ เอาไปตีเคาะกับอะไรก็ไม่แตกครับแข็งทนทานใช้นานหลายปีครับจะเป็นอะไรกันนะจะเป็นอะไรนั้นแบบไหนนั้นไป ไปดูกันเลยครับว่าทำแบบไหนครับง่ายมากๆขอให้มีกาวสองอย่างนี้รับรองอยู่แน่นอนครับไม่รั่วไม่ซึมอีกต่อไปนะครับไปไปดูกันนะครับ
ผสมน้ำก็ได้ ผสมน้ำก็ได้ถ้าอยากให้มันนิ่ม
นี่พอดีเลยเนี่ยเหนียวแบบเข้มข้นเลย อันนี้เป็นกาว กาวผสม สองหลอด เราจะปะอ่างนะ เนี่ยเราปะอ่างมันบินสองที่
จะขัดผิวก่อนป่ะ
ใส่เลยนะ
ต้องโดนดิ
เราไม่ได้เอากระดาษทรายมาใช่ไหม
อืม
ไม่เป็นไร เปิบใส่นี่เลย ทีนี้ก็จะรอมันแห้งแต่เราจะไม่รอแล้วเราจะประกอบเลย ดูข้างล่างติดแล้ววะ
ได้ให้แบ่ง
อืมอยู่ข้างล่างเนี่ยก้อน ติดไหม แล้วก็เอานี่ หมุนเลยนะเราเวียนลงไป
พี่คะขอถามหน่อย พี่คะ
ครับผม
กลิ่นของน้ำในห้องน้ำอ่ะมันมาจากอะไรหรอ
ตอนนี้หายยังครับ ไม่หายเลย
ฝั่งหนูอยากรู้ว่ามัน
ทีนี้มันจะรอให้มันแข็งหมาดๆแล้วค่อยถูถูทีนึง ทีนี้มันก็เรียบแล้วนะ
อะไรนะพี่
ตอนนี้มันก็เรียบแล้วนะ
อืม
มันต่ำกว่าแล้วมันจะดีของเก่าของเก่ามัน อันนี้สูงกว่าพื้นน่ะ
อืม อืม อันนี้ค่อยปาดใช่ปะ
สำหรับการปะอ่างซิงค์นะครับท่านผู้ชมนะมันมันบินแบบนี้นะใช้น้ำยาของช่างเล็กไปปะรับรองอยู่แน่นอนครับท่านผู้ชมรับรองได้ว่าใช้นานอีกเป็นสิบปีก็ไม่เสียไม่แตกไม่หักนะครับ แล้วก็
ตอนนี้เราก็ใส่สายน้ำล้นอยู่นะครับ
หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับท่านผู้ชมมันเป็นกาวผสมสองอย่าง
สำหรับตรงถ้วยนี้เราก็ใส่เรียบร้อยนะ เราปะถ้วยกาวปะเหล็ก
สีเงินแล้วก็สีน้ำเงินสีทอง มันจะมีสองสีนะท่านผู้ชมนะเราก็ไปเลือกซื้อเอา มีสีน้ำเงินกับสีเงินนะครับ รวมกันก็จะ บีบบีบให้มันเข้ากันแล้วก็มันจะแข็งแรงทนทานมากเลยครับ